สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาเลยพี่น้องตำส้มตำนะพี่น้องเด้อ ส้มตำก่อนวันนี้ <laughs> วันนี้เราก็จะมา ใส่เสื้อมากระแหล่งนิดนึงนะพี่น้องเด้อ ใส่ผ้าถุง ซึ่งลูกนี่คือบ่ค่อยเห็นเฮาดอก มาอยู่เมืองนอกบ่ได้ใส่ผ้าถุงได้พี่น้อง มันหลุด สิใส่ไปยังตลาดซะว่าสุดนี่ <laughs> ว่าสิคือสิท่านผู้ชม โอ้ยไม่สิจับว่ะ มีคนจับดอก โอเค ตำพอเปๆนะท่านผู้ชมนะไม่ต้องตำแหลกมาก สไตล์เราก็จะใส่มะนาวสัก โอเคสามเปียง สามเปียงก็สามชิ้นนะคะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาแสดงกล้ามดากตำส้มตำหน่อยตำส้มตำโชว์แล้วพี่น้อง มะเขือกับยุสวนห้าพี่น้องมะเขือเทศน่ะ มันบ่ทันในแช่แข็งนะพี่น้องเด้อ อากาศยังไม่เย็นจัดมันก็ยังจะไปเรื่อยๆพี่น้อง ทุกปีมันหนาวเราได้ป่านเลยเนาะ แล้วก็ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งแล้วก็ตำ โซเลียโซเลียเนี่ยนิดหนึ่งนะพี่น้องเด้อ ความสุขท่านผู้ชมความสุข ความสุขของของเรามันแตกต่างกันนะพี่น้องเด้อมันเราเราจะเข้าสีเห็ดดอกพี่น้อง ทำตัวเองทั้งนั้น <laughs> เจ้ามาว่า สำหรับคนที่มีความทุกข์นะ ทำตัวเองทั้งนั้น อย่าไปโทษอะไรท่านผู้ชม มันอยู่ที่จิตใจเรา ว่าเราจะคิดจะทำยังไง อย่าไปย่านคนใดดีพี่น้องนั่นมันคือความสุขนะพี่น้องนะ เขาเฮ็ดกินแนวไหนเขามักนี่แล้วเขาไปสนใจเลยกับ ไผสิห่างสิเนี่ยสนใจกับคนเพิ่นว่าดอก บ่สนกับคนเพิ่นว่า มาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด มากินหยังก็เฮ็ดจะได้ตี กัน ส่วนตัวทางอีฉัน กินไปวนไปร้องไปวนไปเอาก็วางสันนะวันนี้ ป้าเราใส่มะเขือเทศหลายนิดหน่อยนะพี่น้องเพราะว่าเพราะว่าเราชอบท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราไม่กินนะมะเขือเทศที่เราปาดใส่เนี่ยเนี่ยปาดก็หมายถึงผ่านะพี่น้องเด้อ ปาดใส่เยอะๆเนี่ยคือเราชอบกินนะผู้ชมเนี่ย เราก็ตำส้มตำให้มันมีสีสันสวยงามด้วยท่านผู้ชม โอเคอ่า น้ำตาลเราก็จะไม่ใส่เยอะนะพี่ชมนะประมาณ ส่วนซ่าหนึ่งพี่น้อง ชูรสก็เอาที่สบายใจใครอยากล้นหน่อยล้นหลายก็แล้วแต่นะพี่น้องเนาะ เขาก็ใส่ส่วนซาพูนนะพี่น้องได้ เพราะว่าเขา ใส่เหล่าต่อหน้าและรับหลังคุณผู้ชมต่อหน้าและรับหลังก็หมายถึง เขาใส่ในต้ม ต้มปลาร้าแล้วพี่น้องนี่แหละคือต่อหน้าและรับหลัง แม่ค้าทุกคนก็จะทำอย่างนี้นะพี่น้อง ต่อหน้าและรับหลังปลาร้าเราต้มเองนะผู้ชมเนี่ย ทำไมมันน้ำดำเนี่ย เราใส่ปูเพจด้วยนะคะท่านผู้ชม ปูเพจน่ะ น้ำปูน่ะปูหมายถึงปูเพจนั่นแหละ นี่กองหอยทำชั่วโมงบอกว่าโชว์แสดงการด่ากัน โอ้ยยูเสือนั่นสิเห็นนะ โอ้ย อุ้ยพ่อกะปิท่านผู้ชม น้องๆจักบาทกันไหม น้องจักบาทกัน ปูเพจว่าเห็นกับว่าไส้แหมมัน สีสันหน่อยนะจ๊ะ ยั่วยั่วท่านผู้ชมจักบาทได้ไหม ความสุขมันเป็นความสุขท่านผู้ชม นักเฮ็ดหยังก็เฮ็ด บ่มีดอกพี่น้องสิให้มันหมดแล้วล่ะ ไอ้เห็นแล้วท่านผู้ชมเห็นแล้วปูเพจมันจะเป็นดำๆนะท่านผู้ชมนะ เราเห็นเอ่อ YouTube บางช่องเนาะ เราเห็น YouTube บางช่องท่านผู้ชมเพิ่นสิเอ่อ เพิ่นเอาเอ่อยอดผักเกษตรไปต้มซะนั่น เพื่อหยังผมว่า เพื่อว่า ให้น้ำมันแดงองตรงมันว่าใช่แล้วพี่น้อง มันฝาดมันเฟือนนะผู้ชมอย่าไปเสือ มันเฟือนมันเฟือน มันฝาดมันขมหอมข่อยเฮ็ดข่อยเฮ็ดเอ่อข่อยลองต้มมึงแล้วข่อยแล้วข่อยมาซิมมึงน้ำมันอุ้ยก็วางสิเนาะอุ้ย มันบ่ใช่แล้วพี่น้องนะ นี่เป็นปูเพจนะคะท่านผู้ชมเนี่ยใส่เนี่ย ใส่ลายกันดำลายแล้วเนี่ยเนี่ย คือขี้เกโปหนวดเนี่ยนะ คือขี้เกโปหนวดท่านผู้ชมเนี่ย กินแล้ว นี่ปลาร้าเขาต้มเองพี่น้องเขาก็ใส่น้ำเอ้ยนี่แหละ เขาก็ใส่กะปินี่แหละกะปิกะปิปูเนาะเป็นกับเป็นคือกะปินี่แหละเป็นขนๆ บื้ออย่าพาเลย เราต้มใส่น้ำมะขามด้วยนะคะท่านผู้ชมเนี่ย แล้วก็จะใส่ เนี่ย แบบ ติดมือเนี่ย โอ้ยท่านผู้ชมมันนงอะท่านผู้ชมเนี่ยนงเป็นของเอ่อ เวียดนะพี่น้องเป็นของเวียดนามได้นี่เนี่ย กะปิเนี่ย แซ่บนะท่านผู้ชมนี่ ป่วยๆอยู่โรงพยาบาลกัน ลุกขึ้นได้ได้พี่น้องนี่เนี่ย ลุกขึ้นได้ เพราะว่าอย่างไร มันนงมันแซ่บ โอ้ยบัดนี้ครับคือครบสุดเถอะป่ะ ครบสุดได้มั้ยเนี่ยอ่ะมาส่งเนี่ยส่งจังหน่อย ผักบ่ ตำส้มตำเราจะเปรี้ยวนำนะพี่น้องสูตรของแม่นางสิเปรี้ยวนำ หวานน้อยนึงบ่หลาย มีนิดนึง ว้ายสุดยอดผู้ชม อืม เออ เนียงเนียงบอกหน้าใส่หน่อยเนียงก็หมายเน็กเน็กนะพี่น้องเด้อ เฮ้ยหาเด็กดักไง ก็มานั่งกินเนี่ยเขาก็นั่งกินนี่ใช่ไหมเนาะจัดดีอยู่วิดีโอไหมก็แกงดีเนี่ยมีไฟดีเหรอ นางในขั้วเหรอท่านผู้ชมเนี่ย เราก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะคะท่านผู้ชม เอ่อใบเอ่อใส่มานะบอหอดบันบอบันนี้ตรง เกือบถึงบันบอมันจะแซ่บท่านผู้ชม ยึดใบก็นะมันสิควม ควมน้องหมดแล้วลูกอีหาตกสั่งแล้วเด้อเนี่ย สุดยอดท่านผู้ชม เรา เอา อยากเอากันในสูหันใจว่าอิ่ม เรามีเอ่อ ใบกระเทียมนะพี่น้อง ใบกระเทียมเราเอ่อปลูกนั่นแหละปลูกในกระถาง คือมันช่วงหน้าร้อนมันก็ตายแล้วล่ะ แต่ทีนี้มันอากาศมันอุ่นๆมันก็กลับมาอีกแล้วพี่น้องก็มีถอดยอดขึ้นมาอีก มันนี้ก็สิบ่ตำหลายบันไดดอกท่านผู้ชม บ่เหลือ <laughs> ส้มตำง่ายๆผู้ชม ผู้ใดตำเนี่ยเขาก็แซ่บเหมือนเขาบ่ค่อยตีหรอกว่าแต่อย่าหวานคำหวานมันผิดกันรสผิดตับ ถ้าหวานมันสิผิดตับแล้วพี่น้องเด้อ เออ สุดยอดเลยทางแหล่บัดนี้โอ้ยหาตกสั่งนะตกเกลือบัด อืม น้ำลายไหลสำหรับเราเป็นคน กินส้มตำกับข้าวเหนียวเราก็ แล้วแล้วพี่น้องเขาบ่ต้องมีแนวอีหยังมาก กับแบบว่าโน่นนี่นั่น เราเป็นคนง่ายๆเลยพี่น้องนะเราเป็นคนเยอะก็จริงแต่เรากินง่ายนะพี่น้อง ขอให้ไม่หวานเท่านั้นก็พอ นะสุดยอด ผัก อืม สิกินสักหนึ่งสิอีกมั้ง ก็อย่างมันเข้มจัง มันบ่แล้วดิพี่น้อง ลูกไผ่กินเข้มก็นี่ท่านผู้ชม แม่มาเข้มนัวแล้วพอดีก็หาน้ำปลามาใส่โอ้ยเจ้าสู สูน่ะพากันตายว่าเนาดอกไม่หัวอะไร เฮ้ย มาแล้วค่ะ นั่งกินอยู่กันนะ ต้องหาผ้าเข่าก่อนนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่อยู่ในครัวเลยเป็นเสียพี่น้องมันก็สิ แบบว่า ง่ายๆ ใช้มือเดเอา ส้มตำนะพี่น้องเด้อโอ้ยผ่านแล้ว แค่นี้แหละ